สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับความพร้อมของเมนูบน goDroid เริ่มต้นที่ความพร้อมของเมนู ลำดับแรกแตะที่เมนู ที่หน้าจอนี้ คุณสามารถเปลี่ยนสถานะความพร้อมของสินค้าผ่านรายการเมนู หรือผ่านฟังก์ชันการค้นหาได้ แตะที่รายการสินค้าเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะความพร้อมของสินค้านั้นๆ หากมีรายการไหนไม่พร้อมขาย ให้เลือก ปิดรับออเดอร์ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนให้อัปเดตเมนูของคุณอีกครั้งในวันถัดไป หากรายการถูกตั้งค่าเป็นปิดการใช้งาน รายการนั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนสถานะของรายการนั้นกลับเป็นพร้อมรับออเดอร์ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนให้ตรวจสอบรายการเมนูของคุณทุกวัน ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าเมนูของคุณถูกต้องตามปัจจุบัน อัปเดตเมนูของคุณโดยทำเครื่องหมายสำหรับรายการสินค้าที่มีจำหน่ายให้เป็นพร้อมรับออเดอร์